โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบคร่าวๆแล้วนะคะว่า ภาพบางภาพเนี่ยที่ถ่ายออกมาบางที เราก็จะได้ฟ้าที่ที่ไม่ค่อยสวย แล้วก็เป็นฟ้าที่ ที่มันจะต้องมีการแก้ไขบ้างนิดหน่อยนะคะ ซึ่ง ในตัววิดีโอตัวนี้นะคะ จะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะ drop ฟ้าสวยๆลงไป ในรูปที่เราถ่ายมานะคะ อันดับแรกเนี่ย ในการที่เราจะใส่ฟ้าเนี่ย รูปภาพที่เป็นภาพในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ฟ้านะคะ เราก็ทำการปรับสีอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็พอปรับสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มที่การใส่ฟ้านะคะ ฟ้าที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นฟ้าตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวจะชอบฟ้าที่เคลียร์ๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมีเมฆมาก ค่ะ ส่วนรูปที่เราจะใส่ก็คือรูปนี้ เราจะเห็นได้ว่ารูปฟ้าของเราเนี่ยก็จะ มันก็ยังดูไม่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังเป็น เป็น gradient ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็มีสีขาวนิดนึง แต่บางคนอาจจะชอบนะคะ แต่ว่าแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ชอบ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนฟ้านะคะ โดยที่เข้าไปที่ตัว lasso นะคะ ก็ทำการ selection พื้นที่คร่าวๆก่อน ว่าเราจะให้ ฟ้าหรือว่าเราจะ drop ฟ้าให้มันลงมาอยู่ ตรงไหนนะคะ พอเรา selection ได้แล้วเนี่ย ก็เข้าไปที่ select นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ color range color range เนี่ยก็จะ เห็นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นหน้าต่างที่เป็น สีขาวกับสีดำ สีขาวก็จะเป็นส่วนที่เราเลือกนะคะ เลือกที่เราจะใส่ฟ้า ในที่นี้เนี่ยก็จะเลือก eyedropper เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อที่จะเลือกพื้นที่ส่วนที่เป็นสีขาว เราสามารถเลือกพื้นที่ส่วนที่เป็นสีขาวได้ใน Windows ตัวนี้ หรือว่าจะเข้าไปเลือก ในภาพจริงก็ได้นะคะ คือภาพภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ค่อนข้าง ไม่ยากเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยการ selection เนี่ยจึงสามารถทำได้ง่ายๆเพียงแค่ประมาณ สอง วินาทีก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราได้พื้นที่ที่เราต้องการที่จะ drop ฟ้าลงไปแล้วเนี่ยก็คลิกโอเค นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัว selection ที่มันวิ่งอยู่เนี่ย มันจะกินพื้นที่ที่ไม่ใช่ฟ้า ไปด้วยนะคะ วิธีการที่เราจะลบตัว selection ที่มัน active อยู่เนี่ยออกก็คือเข้าไปที่ ตัวนี้นะคะ Quick Selection Tool ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เราจะเห็นเห็นว่า เครื่องหมายเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ เราต้องการที่จะลบ เราก็ต้องทำให้มันเป็นเครื่องหมายลบ ก็กด alternate หรือว่ากด option บนเครื่อง Mac นะคะ มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบละ กดค้างไว้ ทีนี้เราก็ ทำการลบมันออกไปนะคะ โดยที่กดตัว Option ที่แป้นคีย์บอร์ดไว้นะคะ ก็จะหายไปละ ตัวที่เราไม่ต้องการให้มัน Active นะคะ โอเค พอเราได้พื้นที่ที่เราจะ drop ฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการ select ฟ้าที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ selection นะคะ กดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากฟ้ามาที่รูปที่เราต้องการที่จะ drop ลากนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ แล้วก็ drop มันลงมา แล้วก็เข้าไปที่ตัว masking ตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามาละ ฟ้าของเราก็จะมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะ move มัน move ฟ้าให้ได้ในตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ย ก็จะทำโดยการที่เราจะต้องเข้าไปปลดล็อกตัวตัวโซ่ตรงนี้นะคะ ปลดล็อกมันก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ปลดล็อกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราขยับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องทำการ unlock มันก่อนนะคะ แล้วก็ลองขยับดู ก็จะเห็นได้ว่า ฟ้า แล้วก็เมฆเริ่มมาละ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่เราอะนะคะว่าเราอยากที่จะให้ตำแหน่งมันไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะค่ะ ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไอตัว selection ที่เราเลือกไปณตอนแรกเนี่ย มันยังทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ ก็คือฟ้าที่มันติดเป็นเนี่ยค่ะ ติดตามรั้วตามอะไรอยู่ เราก็จะทำการลบมันออกนะคะ โดยเข้าไปที่ brush แล้วก็เลือก opacity brush ให้เป็น หนึ่งร้อย แล้วกันนะคะ จะได้ลบให้มันสะอาดหมดจด วิธีการลบนะคะ ก็ใช้ brush แล้วก็ลบที่ในตัว masking ตัวนี้นะคะ ก็ลบเลยค่ะ ส่วนถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเส้นเนี่ยมันจะอยู่ไปถึงตรงไหน เราก็สามารถ opacity ตัวนี้ได้นะคะ เราก็จะเห็น background ข้างหลังของท้องฟ้าเนี่ยว่ามันอาณาเขตหรือว่า area มันอยู่ตรงไหนนะคะ หรือไม่ก็วิธีที่สองก็คือว่าเราเข้าไปที่ตัว นี้นะคะ masking ขาวดำตัวนี้มันก็จะเห็นได้ชัดชัดเจนขึ้นโดยการที่กด alternate ไว้นะคะ แล้วมันก็จะเข้าไปในโหมดนี้ แล้วก็สามารถระบายได้ณตรงนี้ได้เลย กลับมา มันก็จะหายไปนะคะ โหมดนั้น โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้บรัชลด opacity ลงหน่อยหนึ่งเพื่อเอา detail ของพวกกิ่งไม้กลับมานะคะ โดยการที่บรัชลากไปแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้ได้ gradient ขาวๆตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะหวังว่าคลิปตัวนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการอยากที่จะแต่งภาพฟ้าด้วยตัวของคุณเองนะคะ ก็ลองทำตามขั้นตอนที่ทำให้ดูในคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ